สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนทำแบบฝึกหัด วิชา Engineering Graphics สอง นะครับในสัปดาห์ที่ แปด เนาะการขึ้นรูป สาม มิติโดยโปรแกรม SolidWorks ในข้อ แปดขีดสาม นะครับ โอเค เริ่มแรกก็เปิด SolidWorks ขึ้นมาเนาะ New Part ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับไปที่ Option นะครับ โอเค เช็ค Document Property เช็คมาตรฐานนะครับ ถ้าไม่ใช่ เอ เอ็น เอส ไอ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ให้เรียบร้อยเนาะ เช็ค Unit ให้เป็น เอ็ม เอ็ม จี เอส นะครับ คือมิลลิเมตรให้เรียบร้อย เป็นแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูที่แบบนะครับ อันดับแรกเราก็มาอ่านแบบก่อนนะครับ มาดูว่าแบบรูปทรงเป็นยังไงเนาะ รูปทรงของแบบก็คือดูจาก Front View เอ้ย Top View นะครับ โทษนะครับ ขออภัย ก็คือน่าจะเป็น เป็นการเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมตรงนี้ ซึ่งสี่เหลี่ยมนี้ก็คือมันเป็นไงไง ดูจาก Front View มันขึ้นรูปขึ้นมาเนาะ ปึ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาเป็น Front View แล้ว Extrude เข้าไปนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ค่อย add ตรงส่วนนี้นะครับ สร้างส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนนี้ขึ้นมาตรงนี้ ตรงกลางแล้วมีการเจาะรูตรงนี้ เจาะรูตรงนี้ อันนี้เป็น counter bore นะครับ เราเจาะรูตรงนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย จะเริ่มที่ Front View ก่อนเนาะ เราจะสร้างบริเวณนี้ก่อน นี่ แล้วก็ยืดออกไปนะครับ โอเค ไปที่ Front Plane นะครับ ไป Sketch เนาะ โอเค เริ่มได้ก็ใช้ลายนะครับวาดปึ๊บตรงนี้ ตรงนี้ไปนะครับปึ๊บลงมาปึ๊บอย่างนี้นะครับปึ๊บลงมานี้แล้วก็ปิดโอเค จากนั้นไป Smart Dimension นะครับ บอกขนาด มีตรงนี้ สิบห้า นะครับ สิบห้า ตรงนี้ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ระยะตรงนี้ ยี่สิบ ด้านบนตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะบอกจากตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย โอเค ต่อไประยะตรงนี้ครับ ตรงนี้ ก็หาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เนาะ นี่ สี่สิบห้า นี่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็คือ ห้าสิบห้า นะครับ โอเค ก็ขึ้นเป็น fully defined แล้ว ก็คือบอก dimension ครบแล้ว ขั้นต่อไปนะครับ เราจะทำการ extrude นะครับ extrude เราไปที่ feature แล้วก็ extrude boss base นะครับ ทีนี้พี่จะ extrude ไปด้านหลังก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ สลับได้หน้าหลัง โอเค ดูว่าลึกเท่าไหร่ก็ตรงนี้นะครับ ห้าสิบ เนาะ ไป ห้าสิบ จัดมา ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย กดถูกครับ ก็จะได้ชิ้นงานที่เป็นฐานมาแล้วเนาะ ต่อไปพี่จะทำสร้างชิ้นงานตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ดูดีๆนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ พี่ก็จะทำการ พี่จะใช้วิธีนี้ก็คือตรงนี้ front plane ใช่ไหม พี่จะ offset front plane เข้าไปเป็นระยะที่ตรงนี้มันวิ่งเข้าไปก็คือ สิบห้า เนาะ แล้วพี่ก็จะวาดรูปตรงไอ้ plane ใหม่นั้น แล้วก็วาดรูปตรงนี้ครับ ตรง plane ใหม่ แล้วพี่ก็จะ extrude ระยะนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมา มา มาลองดูกัน ก็กดที่ front plane แล้วเนาะ ก็ไปที่ตรงนี้ครับ reference geometry เนาะ โอเค เลือก plane นะครับ เลือกที่ plane เนาะ โอเค เลือกไปแล้ว โอเค ทีนี้เห็นไหมมันจะไปด้านนี้ แต่เราต้องการไปอีกด้านหนึ่งเราก็กดตรงนี้ครับ flip offset นะครับ ปึ๊บ เท่าไหร่ สิบห้า ใช่ไหมที่เราคุยกันมา ก็กดตรงนี้ระยะสิบห้าครับ โอเค กดโอเคไปเลย จากนั้นก็จะได้แล้วเนาะ โอเค ขอมองมุมนี้ ก็จะได้ plane หนึ่งแล้วพี่ก็ไปที่สเก็ตเนาะ จะวาดรูปมันขึ้นมา ก็ตรงนี้ ก็ปึ๊บตรงนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ก็ไปอย่างนี้ใช่ไหม ตามรูป แล้วก็ยิงลงมาตรงนี้ติดกับขอบตรงนี้เนาะ ส่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปปิดเนาะ ถึงจะทำการ extrude ได้นะครับ อย่าลืมตรงนี้สำคัญมาก ทำเสร็จก็ต้องเป็นรูปปิดด้วย ต่อไปเราก็มาบอก dimension กัน ตรงนี้สูงเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ใช่ไหม นี่ทำไมถึงรู้ ยี่สิบห้า นี่ดูจาก ไอ ซี View นะครับ สูง ยี่สิบห้า โอเค ยาว พี่ขอทำมุมตรงนี้ก่อน มุมเท่าไหร่ มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โอเค ด้านบนยาวเท่าไหร่ สี่สิบ ใช่ปะ ตรงนี้นะครับ สี่สิบ จัดมา สี่สิบ โอเค ได้ละ ตามนี้นะครับ โอเค เมื่อได้แล้วเราก็ไปที่คำสั่ง extrude นะครับ extrude เท่าไหร่ นี่ตรงนี้ ดูตรงนี้ สิบห้า ใช่ไหม extrude สิบห้า นะครับ ก็ไปด้านนี้ก็กดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ สิบห้า โอเค ครับ ปึ๊บ ขึ้นมาได้ตรงนี้ จากนั้นนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ เห็นไหม สังเกตดูนะครับ มันมีการลบมุมตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหม ลบมุม r เท่ากับสิบเนาะ ทำการ fillet ลบมุมตรงนี้สองที่ r เท่ากับสิบ พี่ก็จะมาใช้คำสั่งนี้ครับ fillet ตรงนี้นะครับ ก็คลิกลงมาเลือก fillet เนาะ โอเค r เท่ากับสิบเนาะ แล้วก็เลือกบริเวณ ก็จะเป็นการเลือกขอบตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ขอบตรงนี้อีกหนึ่งอันใช่ไหม กด fillet พึบ นี่เรียบร้อย เห็นไหมครับ ได้ละ fillet โอเค เหมือนยัง เริ่มเหมือนแบบแล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปนี่ ตรงนี้พี่จะทำการเจาะรู ทำไมถึงรู้ว่าเป็นการเจาะ ก็เพราะตรงนี้มีวงกลมแล้วก็นี่เห็นไหมครับ มีเส้นประเห็นไหม นี่เป็นการเจาะรูเนาะ พี่ก็จะไปที่คลิกพื้นผิวที่ต้องการนะครับ แล้วก็เราจะสเก็ตวงกลมก่อน แล้วก็เจาะลึกเข้าไปนะครับ ก็สเก็ตวงกลม ขึ้นมาเนาะ ปึ๊บ สเก็ตแล้ววงกลม สร้างตรงไหนก็ได้นะครับ บอกขนาดไปวงกลมขนาดเท่าไหร่ สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง วงกลม diameter สิบสอง นะครับ ต่อไปบอกตำแหน่ง ห่างจากขอบนี้เท่าไหร่ สิบห้า ถูกปะนี่ตรงนี้ สิบห้า เนาะใส่เข้าไป สิบห้า นะครับ จากด้านนี้เท่าไหร่ จากขอบนี้อ๋อผิดครับ ขออภัย จากขอบนี้ปึ๊บ ถึงขอบนี้ ตรงนี้ เท่าไหร่ สิบสอง นะครับ โอเค พิมพ์ไป สิบสอง นะครับ โอเค เป็น fully defined แล้ว นะครับ เหมือนเดิม ครบแล้ว เนาะ ครบแล้วก็ทำการ extrude cut มาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เขาตัดให้เราแล้ว สิบห้า เนาะ ตรงนี้ สิบห้า หรือใช้ตรงนี้แทนก็ได้นะครับ ใช้คำว่า up to next ก็ได้ มันจะจะไปที่อีกด้านหนึ่งของมัน ก็จะตัดไปยังอีกฝั่งของมันโดยอัตโนมัติอย่างนี้ up to next ก็คือไปที่ฝั่งถัดไป ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใช้ to all ก็จะทะลุหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีชิ้นงานตรงไหนทะลุหมด แต่ถ้า up to next ก็คือจะทะลุแค่บริเวณชิ้นงานที่เราสร้างตรงแค่ตรงนี้เท่านั้นเนาะเนี่ยใช้ up to next นะครับโอเคปึ๊บไปเจาะรูเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปพี่จะทำการสร้างอันนี้ครับนี่พี่มาที่ front view แล้วเห็นไหมทำไมเหรอ นี่ไง พี่เห็นรู้ไหมครับจาก top view ผมขออภัยครับ พี่บอกว่าพี่มาที่ top view นะครับ ไม่ใช่ front view <laughs> ก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับ มันมีการเจาะรู ถูกปะตรงนี้เจาะรู ปึ๊บปึ๊บ เจาะรู ทำไมถึงรู้เจาะนี่ดูตรงนี้ จากข้าง top view ก็ได้เห็นไหมมันแหว่งเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมการแหว่งเข้ามาอย่างนี้นะครับ จาก front view ก็ได้ จาก top view ก็ได้ มีการแหว่งเข้ามานี่มีการเจาะรูเนาะ พี่ก็เลยมาที่ top view เหมือนที่บอกกันแหละ แล้วพี่ก็จะทำการสเก็ตเนาะ ก็คือกดที่พื้นผิวก่อนนะครับ แล้วพี่จะสเก็ตสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วทำการเจาะรูตามแบบเนาะ โอเค มันสี่เหลี่ยมนี่มันติดขอบนี้ใช่ไหมขอบนี้กับขอบนี้ ก็เลือกได้เลยตรงนี้ วาดมาปุ๊บติดขอบ โอเค ข้อดีของการเลือกติดขอบนี้ก็คือระยะตรงเนี้ยมันจะเป็น สิบห้า อัตโนมัติ เราก็ไม่ต้องบอกตรงนี้เลย เพราะเราเลือกติดขอบแล้วเนาะ จะได้ไปบอก dimension แค่ตรงอื่นแทนเนาะ โอเค ตรงนี้ ไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้ ตรงนี้มันเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ สี่สิบห้า ถูกไหม แล้วก็ตรงนี้ สิบห้า ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง สามสิบ นะครับ ตรงนี้ สามสิบ จัดมา ปึ๊บ ต่อไป มันห่างจากไอ้ตรงนี้ห่างจากขอบนี้เท่าไหร่ก็นี่ไง สิบห้า นะครับ ก็ที่ตรงนี้แล้วก็เลือกนี่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค สิบห้า เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ทำไงได้ เราก็เจาะเลย เราบอกขนาดครบอย่างครบแล้วนี่ตรงนี้ fully define ครบแล้วเจาะรูกันนะครับ extrude cut เนาะนี่เห็นไหมอันนี้มันก็จะ cut ถึงแค่ตรงเนี้ย blind นี้มันก็ cut สิบห้าก็ถึงแค่ตรงนี้ถ้าพี่ใช้ up to next ดูนะ เห็นไหมมันก็จะ up ถึงขอบชิ้นงานตรงนี้สุดเลย โอเค พี่ก็ใช้ up to next ก็ปึ๊บไปปึ๊บ เป็นไง เริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมนี่ เหมือนแล้วนะครับเดี๋ยวอันสุดท้ายคือทำการเจาะรูตรงนี้เนาะ เจาะรูเป็น counter bore ก็มาที่ top view เลยนะครับ ก็คือถ้าพี่แนะนำนะพี่ ถ้าเป็นพี่ทำอ่ะ พี่จะสร้าง point ก่อน พี่จะ sketch จุดขึ้นมาไกด์ก่อนว่าตรงไหน แล้วพี่ค่อยไปที่ counter bore โอเค งั้นพี่จะมา sketch point ก่อน ก็เลือกพื้นผิวที่เราต้องการเนาะ ไปที่ sketch นะครับ กด sketch ไปแล้วก็เลือก point นะครับ เราวางตรงไหนก็ได้ก่อน สุดพี่วางตรงนี้ เรามาค่อยบอก smart dimension ทีหลัง point ตรงนี้ โอเค อยู่สูงจากตรงนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า นะครับ ปึ๊บ โอเค อยู่ห่างจากขอบตรงนี้เท่าไหร่ ยี่สิบ นะครับ โอเค ยี่สิบ จับมา ปึ๊บ เป็นไง fully define แล้ว โอเค พี่ก็จะกดออกเลย พี่จะกดออกเลยนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้มันเป็นลักษณะนี้ก็คือเป็น counter bore เนาะ โอเค อย่างนี้บอกว่าเป็นการเจาะ counter bore พี่ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ไปที่ feature นะครับ แล้วเลือกคำสั่งนี้ครับ Hole Wizard นะครับ ปึ๊บ กดเข้าไปเลยเนาะ โอเค จะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะครับ แต่นี่มันจะบอกว่าตรงเนี้ยมันจะบอกว่าให้เลือกแบบไหน มีเส้นผ่าศูนย์กลางอันเล็กอันใหญ่เท่าไหร่ลึกเท่าไหร่อย่างนี้ พี่ก็จะมาใช้คำสั่งนี้ครับ Legacy Hole เนาะ คือ fix ได้ว่าจะแบบไหน มันจะให้เราเลือก type ก่อนนะครับ เลือก type ก่อน type ของเราคืออะไร จากนี้เราเรียนมาเป็นแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่า counter bore แล้วก็เลือก ตรงนี้เป็น counter bore เห็นไหมมันก็จะเลือกมาว่าแบบจะเจาะแบบไหนอะไรยังไง มีรูใหญ่เท่าไหร่ เล็ก diameter เท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่เนาะ โอเค อันนี้อันใหญ่เท่าไหร่ อันใหญ่ ยี่สิบ ก็ตรงนี้ใช่ไหม ตรง สี่สิบ คือตรงไหนนี่ ตรงนี้อันใหญ่เนาะ บอกว่า ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนตรง C bore diameter ตรงนี้นะครับ เป็น ยี่สิบ เนาะ ปึ๊บ ยี่สิบ โอเค ต่อไป ตรง C bore ตรง สี่สิบ เป็น ยี่สิบ แล้ว ต่อไป C bore depth คือไอ้ตรงอันบอใหญ่ตรงเนี้ยเท่าไหร่ depth เท่าไหร่ ดูเท่าไหร่ เจาะ ยี่สิบ ไป ห้า ก็เปลี่ยนไป ห้า นะครับ ห้า มิล โอเค ลึก ห้า มิล ต่อไป ไอ้ diameter ไอ้ยี่สิบ ตรงนี้ diameter นี้เป็น diameter ด้านล่างตรงนี้นะครับ เท่าไหร่เข้าเท่าไหร่ ด้านล่าง สิบห้า ใช่ไหม ก็เปลี่ยนตรง ยี่สิบ ตรงนี้เป็น สิบห้า นะครับ โอเค จากนั้นไอ้ตรงร้อย depth ตรงเนี้ยคือระยะรวมตั้งแต่อัน diameter ใหญ่ถึงล่างสุด โอเค หนึ่งร้อย ใช่ไหม แต่ตรงนี้มาดูคำสั่งตรงนี้ เนี่ย เราใช้คำว่า end condition ก็คือ through all นะครับ ก็คือทะลุหมดอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย ก็ไปที่ position เนาะ เลือก ทรี ดี sketch แล้วมันจะให้เราวางตำแหน่งนะครับ position ก็ตรงนี้นะ โอเควางตำแหน่ง ปุ๊บ แล้วก็วางตรงจุดที่เราสร้างมา ตรงนี้ นี่ ลองเลื่อนดูอีกทีนะครับ เห็นไหม มันก็จะเจาะทะลุลงไปด้านล่างนี้แล้ว ก็กดเสร็จเลย ปุ๊บ นี่เขาจะได้รูปมาแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ